สวัสดีครับน้องแมนครับ
ดีครับ
ชูเจริญดาบรันสารคามครับ
ครับผม
ตอนนี้ เตรียมตัวซ้อมแล้วมีรายการมาที่อะไรครับ
มี วันที่10ครับผมเจอกับ เพชรพนมรุ้งเกียรติ19ครับ
อ๋อที่ไหนครับ
รอบ ที่เวทีราชดำเนินครับ
รายการของเสี่ยโบ๊ทย้ายมาราชดำเนินช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ
วันที่10
ครับอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วไงเจอกับเพชรพนมรุ้งมากี่ครั้งแล้ว
เจอกันมา2 ครั้งครับก็แพ้ชนะคนละครั้งครับรอบนี้ก็รอบ3ครับ
แล้ว สาเหตุที่เราแพ้มีสาเหตุอะไรครับ
ก็ ไฟล่าสุดก็แพ้ครับก็เพราะ ไฟไม่ค่อยดีครับ
อ๋
หมดแรงครับผม
อเกี่ยวกับน้ำหนักมีผลไหมเกี่ยวกับน้ำหนักไหมครับ
ก็ไม่ครับน้ำหนักก็พอดีพอดีครับ
ไฟนี้ ต่อยร้อยเท่าไหร่ครับ
ได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งครับ141กับ142ครับ
อ๋อเราได้เปรียบน้ำหนักปอนด์หนึ่ง
ครับผม
อ๋อ เพราะว่าเคยแพ้ชนะมาคนละครั้ง
ครับ
ไฟนี้ไฟที่3
ครับผม
อ๋อเต็มที่นะครับ
ครับเต็มที่ครับ
อ๋ อ ไฟนี้ไม่มีหนักใจอะไรเลย
ครับ ก็ เตรียมพร้อมมาจะ100%แล้วครับ
ครับ
ครับผมก็คิดว่าไฟนี้น่าจะเก็บชัยได้ครับ
ครับ
ครับ
ครับอะไรฝากถึงแฟนมวย FC เลยครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านครับผมช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็ทำเต็มที่ครับผมครับ